สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านวันนี้อาจารย์มีบทความนะคะที่จะมา บอกเล่านะคะให้กับเพื่อนๆฟังนะว่าวันนี้ หากคนไทย โดยรวมสามารถลดอัตราอีโก้ ลงได้ถึง 50% ผลลัพธ์ที่ตามมาจะส่งผลอย่างไร ลึกซึ้งต่อสังคมและระบบโครงสร้างต่างๆในระดับบุคคลครอบครัวชุมชน และระดับประเทศอย่างมากในหลายด้านเช่น หากวันนี้เราลดอัตรานะทุกคนลดอัตรารวมถึงตัวเราเริ่มต้นจากตัวเรานะคะ 1. ระดับบุคคล จิตใจสงบขึ้นเมื่อลดอัตรา นะอัตราลดลงความยึดติดกับตัวตนความกลัวและความกังวลจะลดลงทำให้คนมีความสงบในใจมากขึ้น 2. เพิ่มความเห็นอกเห็นใจ การลดอัตราทำให้คนมีความเข้าใจ และใส่ใจผู้อื่นมากขึ้น เพราะไม่หมกมุ่น อยู่กับตนเอง 3. ลดการแข่งขันแบบเอาชนะ เมื่ออัตราลดลงความต้องการเอาชนะ หรือแสดงความเหนือกว่าคนอื่นจะลดลง ทำให้ คนทำงานและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นอันนี้คือลดอัตราระดับบุคคลนะคะ ในระดับครอบครัว 1. ความสัมพันธ์ดีขึ้นความขัดแย้งในครอบครัวจะลดลงเพราะคนในครอบครัวจะมีความอดทนเข้าใจและให้อภัยกันมากขึ้น 2. การสื่อสารเปิดกว้างเมื่ออัตราลดลงคนจะเปิดใจรับฟังกันมากขึ้นทำให้การสื่อสารในครอบครัวมีประสิทธิภาพมากขึ้น 3. ลดปัญหาด้านอารมณ์ความโกรธความอิจฉาริษยาและความรู้สึกด้อยค่าจะลดลงส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ในระดับชุมชน 1. ลดความขัดแย้งในสังคมเมื่ออัตราลดลงความเห็นแก่ตัวความต้องการเป็นใหญ่และความต้องการเอาชนะจะลดลงทำให้การอยู่ร่วมกันในชุมชนสงบมากขึ้น 2. การช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากขึ้นเมื่อคนไม่ยึดติดกับอัตตาความเห็นอกเห็นใจจะเพิ่มขึ้นทำให้คนช่วยเหลือกันมากขึ้นโดยไม่หวังผลตอบแทน 3. การทำงานเป็นทีมดีขึ้น ความร่วมมือในชุมชนจะดีขึ้นเพราะคนลดความต้องการความสำคัญของตนเองทำให้การทำงานเป็นทีมมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในระดับประเทศ 1. การเมืองสงบขึ้น การลดอัตราทำให้นักการเมืองและประชาชนมีความเป็นกลางมากขึ้น ลดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทำให้การตัดสินใจในระดับชาติเป็นไปเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมมากขึ้น 2. เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืน เมื่อคนลดความโลภและความเห็นแก่ตัว การกระจายทรัพยากรจะมีความเป็นธรรมมากขึ้น ส่งผลให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างสมดุล 3. ความเท่าเทียมทางสังคมเพิ่มขึ้น เมื่ออัตราลดลง ความเหลื่อมล้ำทางสังคมจะลดลง เพราะคนจะเริ่มมองเห็นความสำคัญความเท่าเทียมกันมากขึ้น ผลลัพธ์เชิงลึก ความสงบสุขในจิตใจและสังคมจะเพิ่มขึ้น คนจะใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่แข่งขันเกินความจำเป็น ความรัก ความเมตตา และความเข้าใจจะมีมากขึ้นในทุกระดับ การพัฒนาประเทศในเชิงเศรษฐกิจสังคม และการเมืองจะสมดุลและยั่งยืนมากขึ้น ความสุขโดยรวมของประชากรจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สรุป ถ้าคนไทยลดอัตราได้ถึง 50% โลกและสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมหาศาล สังคมจะสงบสุขมากขึ้น ความขัดแย้งจะลดลง และการพัฒนาในทุกระดับจะดำเนินไปอย่างสมดุลและยั่งยืน เป็นสังคมที่เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา และการเกื้อกูลกันอย่างแท้จริงนะคะ โน้มกุศลเก็บกุศล ทุกคนทุกท่าน อันนี้ก็เป็นบทความก็คือมาไลฟ์ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทำบทความด้วย อันนี้คือหากคนไทยลดอัตรา 50% จะเป็นประโยชน์ยังไง เดี๋ยวยายจำจะตัดต่อเอามาไว้ที่หน้าช่องนะคะ